ครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ ยามบ่ายๆ วันนี้นะครับ วันนี้นะครับ บุญร่วมมีดหมอนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับ เรียกว่า ความสวยงามนะครับ ของเหล็กน้ำพี้นะครับ นี่นะครับ เหล็กน้ำพี้นะครับ ก็ต้องมีอยู่ที่เดียวนะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ตำบลน้ำพี้อะไรนะครับ เขามีบ่อน้ำพี้ เหล็กน้ำพี้อยู่นั่นนะครับ เรียกว่าน้ำพี้นะครับ เอาไปถลุงนะครับ ทำเป็นดาบขึ้นถวายนะครับ เรียกว่าปกปักรักษาบ้านเมืองไว้ได้นะครับ นี่นะครับ เล่มนี้นะครับ ความสวยงามนะครับ แกะ โอ้โห นะครับ ดูเขาแกะนะครับ แกะเป็นลวดลายนะครับ นี่นะครับ ตามความเชื่อของโบราณนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเงินเก่านะครับ เงินเก่า เงินพุดด้วงอะไรงั้นนะครับ นี่นะครับ ดูครับ สวยงามนะครับ นี่ก็เป็นเงินนะครับ เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่นะครับ ดาบผ่านศึกสงครามนะครับ ดูนะครับ เก่านะครับ นี่นะครับ หามีดดาบนะครับ เหล็กน้ำพี้ต้องหาเก่าๆ แบบนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นนาคนะครับ เนี่ยนาคเก่านะครับ เงินเก่านะครับ นี่นะครับ เป็นเงินนะครับ ตรงนี้นะครับ โลหะเงินนะครับ นี่เป็นนาคนะครับ โอ้โห นะครับ ดูสวยงามมากนะครับ เขาลงรักไว้นะครับ เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ นี่นะครับ ลงรักถักเชือกนะครับ ดูครับ ทั้งด้ามและฝักนะครับ แกะเป็นลวดลายนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่นะครับ โอ้โห นะครับ ดูนะครับ เก่านะครับ ครับ ดูครับ ความเก่านะครับ มีดผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อนนะครับ ปกปักรักษาบ้านเมืองนะครับ ขอให้เมียใครได้มีไว้ครอบครองนะครับ นี่นะครับ เหล็กน้ำพี้เมืองอุตรดิตถ์นะครับ สวยงามมากนะครับ เล่มนี้ความยาวรวมด้ามนะครับ 23 นิ้ว 32 นิ้วนะครับ 32 นิ้วนะครับ นี่นะครับ 32 นิ้ว เฉพาะใบ 19 นิ้วนะครับ นี่นะครับ โอ้โห ดูครับ เหล็กน้ำพี้ครับ เขียวเงาอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ ตอกไว้ตรงนี้นะครับ เหล็กน้ำพี้นะครับ โอ้โห นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ หาอยู่นะครับ อยากจะได้นะครับ นะครับ ต้องหาเก่าๆ อย่างนี้นะครับ นะครับ นี่นะครับ ภายในเก่าอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ไม้นะครับ นะครับ เบานะครับ น่าจะนะครับ เป็นไม้งิ้วดำนะครับ เพราะว่าทางนู้นเขามีป่าดงดิบ มีป่านะครับ หางิ้ว ต้นงิ้วดำนะครับ ตามความเชื่อของโบราณนะครับ โอ้โห อะไรเนี่ยครับ แวบแวบวาววาว โอ้โห นะครับ ดูครับ เหล็กน้ำพี้นะครับ เงาแวบเลยนะครับ นะครับ นี่นะครับ ตอกไว้ตรงนี้นะครับ เหล็กน้ำพี้นะครับ นะครับ นี่นะครับ เก่านะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ถูไปถูมานะครับ ดึงออกดึงเข้าจากฝักนะครับ ทำให้เห็นเนื้อเหล็กนะครับ เขียวเงาอย่างนี้นะครับ เหมือนปีกแมลงภู่นะครับ นะครับ เดี๋ยวอันนี้เขาลงรักไว้นะครับ นี่นะครับ คำๆ อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ตอกอักขระไว้อย่างนี้นะครับ นะครับ ยันต์นะโมพุทธายะนะครับ นี่นะครับ โอ้ย นะครับ นะครับ นะมะพะทะนะครับ สวยมากเลยนะครับ ดูครับ นี่นะครับ ตอกอักขระไว้เต็มใบนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ นี่นะครับ ดูครับ สวยงามมากนะครับ โอ้โห นะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจนี่นะครับ มองหาอยู่นะครับ ยาวเรียวนะครับ จะไม่ใหญ่นะครับ ยาวเรียวนะครับ นี่นะครับ นะมะพะทะนะครับ นะครับ นี่นะครับ นะโมพุทธายะนะครับ โอ้โห นะครับ ตอกอักขระไว้นะครับ นะครับ สวยงามนะครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ ดูครับ เขียวเงาอย่างนี้นะครับ เหล็กน้ำพี้นะครับ เอามาจากบ่อนะครับ น้ำพี้นะครับ เมื่อก่อนนะครับ เขาจะยังไม่หวงห้ามนะครับ บ่อสองบ่อนะครับ นะครับ บ่อพระแสง บ่อพระขันอะไรกันนะครับ นะครับ ชาวบ้านนะครับ ไปขุดมาแล้วก็มาต้มถลุงนะครับ ทำเป็นเหล็ก เหล็กบ่อน้ำพี้นั้นจะไม่เหมือนใครนะครับ นะครับ จะออกเขียวเงาอย่างนี้นะครับ นะครับ นะครับ ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ แถวแถวรอบนั้นนะครับ ตามที่ของชาวบ้านนะครับ นะครับ เขาก็ยังขุดกันอยู่นะครับ นี่นะครับ แต่ว่ามีน้อยนะครับ นะครับ ทุกวันนี้นะครับ ไม่เยอะเหมือนแต่ก่อนนะครับ นี่นะครับ โอ้โห ดูครับ ยาวเรียวเลยนะครับ นะครับ สวยงามมากนะครับ นะครับ เปิดคมนะครับ เนี่ยดาบรุ่นเก่าใช้งานจริงๆ นะครับ นะครับ ไว้ปกปักรักษาคุ้มครองนะครับ ป้องกันพวกผีปีศาจนะครับ คุณไสยมนต์ดำอะไรพวกนี้นะครับ นะครับ นี่นะครับ อยู่ยงคงกระพันชายชาตรีนะครับ เหล็กน้ำพี้นี่นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวนะครับ นะครับ และก็มีดรุ่นเก่าๆ นี้นะครับ จะผ่านพิธีปลุกเสกนะครับ อธิษฐานจิตนะครับ จากพระนะครับ แถวนั้นนะครับ นะครับ มีพระดังๆ หลายองค์นะครับ สมัยก่อนนะครับ ใครได้ไปนะครับ ก็เอาไปให้เขาปลุกเสกนะครับ ลงรักนะครับ แล้วก็เอาไปบูชากันนะครับ ติดบ้านไว้นะครับ ป้องกันภัยร้ายต่างๆ นะครับ นะครับ นี่นะครับ ในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพันนะครับ ป้องกันภัยร้ายต่างๆ นะครับ พวกคุณไสย พวกมนต์ดำ ลมเพลมพัด อะไรพวกนี้นะครับ นะครับ ได้หมดนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ นะครับ ก็โทรมานะครับ เฉพาะใบ 19 นิ้วนะครับ ยาวรวมด้าม 32 นิ้วนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ สนใจก็โทรมานะครับ นะครับ ดาบเหล็กน้ำพี้นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ นะครับ แล้วก็เล่มนี้นะครับ เราก็มาดูอีกหนึ่งเล่มนะครับ เหล็กน้ำพี้เหมือนกันนะครับ นะครับ แต่ว่านะครับ จะช่างคนละช่างนะครับ นี่นะครับ ดูครับ อันนี้ก็ลงรักเหมือนกันนะครับ นะครับ ดูครับ เป็นเงินนะครับ นี่นะครับ เป็นเงินนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ ทำที่รัดไว้อย่างนี้เป็นเงินนะครับ นี่นะครับ ไม้น่าจะเป็นไม้ประดู่นะครับ แบบนี้นะครับ ออกแดงๆ นะครับ นี่นะครับ ทำเงินรับวันรัดไว้อย่างนี้นะครับ นะครับ นี่นะครับ ปลายด้ามนี้นะครับ นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ นะครับ มีดดาบนะครับ เหล็กน้ำพี้นะครับ ของดีจากจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ นี่นะครับ เงินนะครับ นี่นะครับ โอ้โห เป็นเม็ดๆ นี่นะครับ นะครับ สวยงามนะครับ ดูครับ เขาลงรักถักเชือกไว้นะครับ นะครับ นี่นะครับ เต็มทั้งด้ามและทั้งฝักนะครับ นี่นะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่า นะครับ ช่าง นะครับ ชาวบ้านแถวนั้นแหละนะครับ ช่างมีฝีมือสมัยก่อนนะครับ นะครับ นี่นะครับ เป็นเงินนะครับ นะครับ นี่นะครับ มีดดาบเล่มนี้นะครับ นะครับ ได้มาจาก นะครับ น้ำพี้นะครับ ลับแลนะครับ นะครับ เมืองลับแลนะครับ นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ เขาเอาไปปลุกเสกนะครับ เอาไปให้พระแถวนั้นนะครับ ปลุกเสกนะครับ เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับ ลูกชายนะครับ เขาบอกนะครับว่า ท่านตาได้ไปเอามาจากวัดนะครับ มีดดาบเล่มนี้นะครับ นะครับ ทำพิธีปลุกเสกมาเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ป้องกันคุณไสย ป้องกันมนต์ดำ พวกผีปีศาจนะครับ ลมเพลมพัดนะครับ ป้องกันภัยร้ายต่างๆ นะครับ มีอิทธิฤทธิ์นะครับ นะครับ เหล็กน้ำพี้นี่นะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ นะครับ ใครผู้ใดได้ครอบครองนะครับ ก็ถือว่าผู้นั้นมีบุญวาสนานะครับ มีอำนาจ นะครับ หายากนะครับ ไม่ใช่มีหาง่ายๆ นะครับ นะครับ นี่นะครับ ทุกวันนี้นะครับ ก็มีนะครับ แต่ว่าของใหม่นะครับ แต่อันนี้รุ่นเก่านะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ดูครับ โอ้โห นะครับ ดูครับ นี่นะครับ สวยงามมากครับ นะครับ ลวดลายต่างๆ นะครับ ยันต์นะโมพุทธายะนะครับ นี่นะครับ ใช้กันมาตั้งแต่ยาวนานนะครับ ยันต์ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ สนใจเล่มไหนนะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ นะครับ เหล็กน้ำพี้นะครับ เอาไปครอบครองนะครับ นะครับ นี่นะครับ สวยงาม ดูแล้วก็เขียวเงาอย่างนี้นะครับ เหล็กน้ำพี้เก่านะครับ นี่นะครับ ช่างยุคเก่าๆ ก็ทำไว้นะครับ นะครับ ปกปักรักษาบ้านเมืองไว้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ บ่อน้ำพี้นะครับ นะครับ เอา ไปทำนาบให้กับ ทหาร ในวังนะครับ นี่นะครับ เหล็กน้ำพี้นะครับ นี่นะครับ ตอกไว้อย่างนี้นะครับ โอ้โห เขียวเงาเลยนะครับ นะครับ มะอะอุนะครับ นี่นะครับ ตอกไว้อย่างนี้นะครับ นะครับ ดูครับ สวยงามนะครับ นะครับ เหล็กเงาเลยนะครับ เหล็กรุ่นเก่านะครับ นี่นะครับ ความยาวรวมด้าม 34 นิ้วเล่มนี้นะครับ นะครับ เฉพาะใบ 20 นิ้วนะครับ ยาวกว่าตะกี้นิ้วนึงนะครับ นี่นะครับ โอ้โห นะครับ ดู ดูครับ ดูนะครับ โอ้โห ราคาไม่สูงนะครับ เห็นอย่างนี้ราคาว่าจะแพงไม่แพงนะครับ นะครับ เนื่องจากนะครับ เหล็กน้ำพี้นั้นนะครับ นะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวนะครับ ไม่ต้องไปปลุกเสกก็มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพราะว่านะครับ เหล็กอาถรรพ์นะครับ เหล็กน้ำพี้นี่นะครับ นี่นะครับ ดูครับ สวยงามมากเลยนะครับ มีความเก่านะครับ มีคำกล่าวขานนะครับ ตั้งแต่สมัยโบร่ำโบราณมานะครับ เหล็กน้ำพี้นี่นะครับ ตั้งแต่พระร่วงอะไรงั้นนะครับ นะครับ แล้วก็มาถึงยุคพญาพิชัยอย่างนี้นะครับ ก็ใช้ดาบนะครับ นะครับ บ่อพระแสง บ่อพระขันนี่นะครับ นะครับ นี่นะครับ เก่านะครับ นะครับ ดูครับ สวยงามนะครับ โอ้โห นะครับ ดูเหล็กนะครับ ไม่มีสนิมนะครับ เหล็กน้ำพี้สนิมไม่กินนะครับ มีแต่ความเขียวความเงานะครับ นะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับ ความยาวรวมด้าม 34 นิ้วนะครับ 33 หรือ 34 นี่ครับ เฉพาะใบ 20 นิ้วนะครับ เล่มนี้นะครับ สนใจเล่มไหนนะครับ ก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ 088 586 1329 นะครับ นะครับ นี่นะครับ เหล็กน้ำพี้วันนี้นะครับ ดาบทางอุตรดิตถ์นะครับ นะครับ สนใจเล่มไหนนะครับ ก็โทรมานะครับ ราคาคุยกันนะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆ นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนะครับ เผื่อคลิปทางหน้านะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ